โพ อันเทสันโตจามันเทียนจันสัมโมธรรมานา สังการทันติเย อาหันสมเม วันเสียงสมโพขันติยาส่วนดังพรังการสลิลันสีทั้งสองพระองค์ ท่านลงน้ำเวนเสียนเกิมพรังเวนสันตังละมหังรันเสแลงลานจำมันเสียเสียวันลังกัญญา สัมโมธรรมานา เมียเจนดำเป็นลมสมซื่นยินดี อันสังย้อนท่านนำบานลำมีดวงปันเติม คือวางให้ลูกเกินกำตนเป็นทานเจ้าก่อนสันเทศอยู่ สำลานในสันทานนั้นเวเส อาหันเนนทานเทนลานห่างไอเวนสงกำเทวัมบนลงมาเนลมิดไว้ แก้มผ่านลานเสียนไทยทั้งสองมีแลชั่วจางกนปีเมื่อนาน ส่วนดังพรำเท่าชาลางกังเอตวาพังเอาแล้วยังแก้นแก้วสองเสียงคือวางเท้าชาเลียงามมงงานนางน้อยนานกันหาปันเต็มปันเจตวาก่อนใต้เต่า ก้าวไปสู่ หนทางไก่ยาวยิงสองแก้วกิ้งสองกลางก็มีแล้ว จังว่าฟังบทบันในกันมหาลาภจันเสวาแต่งแต้มไม่เป็นแรงต่อไป ก้าวถึงสองแก่นไทยชาลีลาดและกันหาเวทนาทนทุกข์ดอกยางตามพามเท่า ง หมูป่าเล้าลงควายตะวันต่อยบังเหลี่ยมเท่าพำเตรียมพักย่างนอนข้างอูแขวน ผูกอ่อนหน่อยไว้ใต้กิ่งสาขาสูยาพากันหลักลอบนี้คืนนี้ ผีสิกินเสือสิยำยาสำอ้อยอ้อยอิงให้สูมิดอิงเตียงเศร้าให้เงียบเสียง ยังว่ากำไฟเบื้องสองหอมสวรรค์น้องน้ำตาตกไหลนอง สันละลัวกวายานลาติการคุ้มเขาคนเขากะมัวมืดมองบ่เห็นล้อมด้านสถานห้องแห่งห่วง ปานใดดี ปานใดดี จังสิพ้นเขตด่านนิมพานทรมานเหลือเกินเพิ่งเห็นเจอพร้อมนะกำเฮาโน้มกันนาลา อนิจจาได้ภาคถิ่นยินเสียงมาจอกห้องส่องลางกะสันสาย มือน้องอายต่อพัมพวงติดกันมันเอาเท้าวันมัดดอกจองอยู่ แผ่นไม่ เงือดกระใจพามเท่าบ่สงสารลูกพระบาทใจเสียขาดอยู่มอยมอย ใจเสียขาดอยู่มอยมอย สองน้อย อ้างกะใจนั่นละนาง สันทา โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ นาง มาบัดนี้ก้าวถึงเทพตอนไทยพิทักษ์ป่าสงสารเห็นกุมารทั้งสองบ่อาจมองได้นิ่ง ความเป็นจริงก็นำปองปกป้องบ่ได้ห่างภัยต่างๆรอบด้านเสพานพองก็บ่มี เทพทั้งสองท่านนี้ได้แปลงเปลี่ยนกายา เป็นสันตาเชภัยพมเสนวลนอง ทำท่าพากันนอง หากุมารอยู่วอนวอน โอ้ โอ้ยมนป่าดอนบัวพุ่มไม่มาใกล้แล้วแล่นถึง ทั้งเราแก่มัดในดอกอุ้มอ้อยเอาใจ หวานมายื ลูกยากวางเก่งยามนะไฟมันพานมาตองบอยตีลูกของแม่บ่ห้อยแสฟ้าตองสองล่างกระดังกัง แม่นี่ให้โศกการดอกเวียงแลนน้ำมาคำนึง อานิจจาชีวิตลูกระกำแต่ยังน้อย แม่ใจแขวนใจหอยแลนน้ำห้อยแต่คอยบายบุญแม่หลายจังได้พร้อมเห็นนางอยู่ป่าเขา เทพธิดาพ้องเว้าทั้งนวดน้องสองพระองค์หาวาลีมาสงสะอาดองค์สองแก้มเมิดน้อยแสสองสีก็ซอยเสือนเทพเจ้ากะย่อเข่าทิพถวาย เสร็จเดียมแล้วก็เข้าเสือเผาตากสองอาลากอมนิทา เจ้านอนเนียง นอนบ่ติ่งสองลาจวนเวลามือไม่สองเทพไทยสิจำได้ดอกหางนี้นี่ละมิดไปดอกคือเก่าเท่าวัน พันธนังมัดผูกมือคือเขา แล้วก็หายตัวเขาผู้เขาเลสอน15 มือแต่น้ำป่องซอยถนอม อาสจันเดียบนบุเพล้นเกียถึงข้าวทุกขเวทอู มบุญกะโยม สองสนองนั้นลกน้ำสามทา นี่ละพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนคนที่เคยทำบุญและก่อคุณเอาไว้ แม่นมีไพ่มาห่มกะบุญคุ้มเกียรติคือดังลูกพระเวทานสองลางได้ผ่านมา บัดนี้บ่ให้สร้างเสียเดินเรื่องเลี้ยงก่อนกล่าวถึงตอนชูชกได้จองจวงสองน้อย เดินถอยลอยเลี้ยวลอนบูดอนซ่อนป่าได้15 ขวบเมื่อแต่จงน้อยด้วนเดิน หัวใจพื้นน้ำนองอมิตาผู้เขียวกองก็เลยลงปองทางทางเข้าดอกเก่าหลัง มันก็ตึงตังงูมนุโสสุดเสียงเบ็ดใส่เมืองปู่เจ้าพระยาเงาเจนตัวดอง มันกะสัมจอนเก่าพระเสใสแก้วกูโฟมุเสเนเจ้าเห็นแล้วกะลับเมา เขาก็พากันได้กุมารทั้งคู่เมื่อหอดห้องห้องกว้างกามทูล แต่นั้นจอมกษัตริย์ไทยสนใจก็เลยไทยเอาพันคำมอบให้เรามาไว้พัมพระองค์อันว่าพระบาทเจ้าได้หาเลิกยามดีถึงวันเป็นมงคลเลิกก็ดีดาพร้อม แล้วจึงเชิญจอมเจ้าทั้งสองหน่อยอ่อนมาพร้อมๆที่เชิญเข้าสู่ความ ตกแต่งแล้วแก้วแก่นผ้าคำสิได้ทำมงคลก็สู่ควรทวนเอิม ว่า เศรษฐีอันสังวันสันเดเสสมภามังคันลังคอยส่องเสน่หาแจ่มเจ้า โยเทียงมันละยืนยิงสุขีก็จะมีผู้ภัยสิ่งใดมาต้องคอยส่องลานลางอายการทั้งคูมให้ยืนอยู่กับโพเทียลังคาเท่าพันวันสาก็จะได้ถอยเท่า บอมเพียงเจ้าผ่านสีพี มีตั้งไอ้ยากีเจ้าสอนล้อนกันอยู่นังถ้าเจ้าองหวนผู้สิมาน พร้อมว่าบ่ละบวนแล้วไม่คำเขียนขาดขอให้สองอ่อนน้อยเยินมันเหมือนปี เมื่อนั้นจอมสีเจ้าพุทธเดตนยาอุ้มหลานนอนน้อยย่อขึ้นเฮียขวัญ ว่ามาเยือขวัญเ ขวัญหลานน้อยกันหาชาลีเจ้ายากูเอ๋ยนะขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่ข้างดอมเท่าเพศพามนะขวัญสองเจ้าอย่าได้ไปอยู่ลงลงพ้อยแก้มบางชะนีเนื้อ ขวัญสองเจ้าอย่าได้ไปอยู่ส้นต้นไม้เนืองน้ำพามเท่ากะนองนอน เชิญเจ้ามาสวยเข้าสาลีหอมอนมีทั้งป่าเป็นเพียงประสงค์จำแจ้วบอมเชิญขวัญเจ้าให้มาสุขสวยสางเมืองหลวงตุ่มไผ่มาสมดวงดอกไม้บานบางกินหอม เชิญขวัญสองหลานลามแพงขวัญตายเจ้าดวนมายืมขวัญเจ้าไปอยู่ดองเขาเสือนกกลดอง ขวัญเจ้าไปอยู่โคกเขาเสือนกกาเว้าเชิญเจ้ามาสวยเขาพาคำดอมปวนมาอยู่ผาศาสตร์กวางพันนองเหมือนเสานี่เท่าเดิมกันหาชาลีแม่นี่เอ่ยมาเยื่อขวัญเอ้ บ่ละบวนทวนพาควันกันลาเลิกกันเลยเลี้ยงผู้เฒ่าพำเป่าเพศผี มันกันดีใจล้นคนลงพุ่งปุงอังดังเสียไข่บ้านก่อนความเขาเกาหลัง ว่า มันการเลี้ยวหลังเห็นทงพางวงนางเห็นทุกพายมันเน้นของกินหลายมันกลางหวยอยู่ยี่ยุ่มยี่ยาม ความอย่างน้ำลายเหือยเท่าเพียงเปื่อยสร้างจวมเท่าเหี่ยมรวมคว้าเกียนพังตำเน้นเต็มปาก เสียนปามางเลือนลายพรามการเก็มขาหมูใส่ลีไหล เก็มขาไก่ใส่ลีลัน ขาหมูมันพามแมงเขียว ป้าหางมันเบี้ยวคงหูเข็มมงย่อยเริ่มแสนเกณฑ์ตามท้องเกณฑ์เต้าเหม็นเคียงแห้มป่านน้ำหนาว พี่ตายมันกำบายมาว่ามังเกณฑ์มนสามคำเกณฑ์มังทานหมดสามพ่อมังคำพ่อหมู ดหมดสามกระเสือ มอนดอแต่นั้นมันกังกินมากเผาเหมือนเจนแสงเกนแกงเหมือนเจนหมอหมอลานสามหู มันการถวงเครื่องข้าวมาใส่กล่อมหมดแล้วมันจึงย่อเครื่องหวานมาสูดก็ทวนแรงแรงจึงกินน้ำแรงแรงมวนปากหายใจ เมื่อขวาสังขันมังมังเขียวเมินใส่เหนียวขันเมียงมาหัวมันจึงลีเลียขึ้นเหนือบรรทุมเท่าสาย ตอนแต่นั้นเท่าก็ใหญ่ทองไปมาบ่อนใด อันทองเท่าไข่ ไข่คุ้งข้างเท่าเฮหนหนหวยอยู่กลางภาษา ใจ อันเท่าจังขาดจริงอยู่เลีย เลียมือซ้ายเสร็จน้ำตามือขวาลูบท้องน้อย ห้องให้ว่าอุ้ย เหมือนดังเป็นพยานป่วยตามเมืองตามนานนั่นแหละนา แสดงมาเพียงยอมพอเป็นอย่างตำราเก่าเราให้พวกผู้เฒ่าอันคนเขาได้รับฟัง เท่าพามกินบ่ยังจนวางลายเหลือเลยได้เสียชีวิตหมดสลายตายเมียนเลี้ยนในฟังเพียงยอเสียขอสาวเล่าเรื่องพระจอมเมืองเมียงเงาสิเชิญเจ้าเต่าคืน คนก็แตกเวินเวินได้ส่องสอพอใจอยากไปชื่นผู้ในเต่านครของบ้าน จึงจัดการว่านเอินเตือนพ้นหล่นลังทั้งมุรดและมานพ้นสร้างกะตังเตียง ตัวแต่งตั้งกระบวนแห่แปรพางจาตุลุงงามคักเสกระบวนเลี้ยงลาย ชายหญิงหล่นมโหรีพินพาลนาตีนงเนงพึ่งลองกอมกวง มุงมุงกองแตรนแตรแตรสางซับเสียงดังเสียงเสสอนกระแสความกลัวก็จังว่าลำมนากองกองทุนเปิดเปิงป่าทุนทุนมูเสืองลำฟอนเสือนสอน ถ้าจ้างพวกมูฟอนดอกขับความดนตรีประชาชีตามหลังลังไหล เจ้าลีลา ขบวนพายทางนางถัดมาเม่นมายางจังว่ายาบยาบเงียงเพียงพร้อมพำสลวย ขบวนรถแล่นรวยลายลางสลับสีสวยเสมอมวลเลิศวิไลเรื่องลวนนะขบวนพ้นเดินเท่าสมบัติทงยัวละหยาดหยาบหยาบย้วยสะเทือนเพื่อนแผ่นพายุ เพียเพียเพียงพร้อมพร้อมนำวิถี12โคเพนี่ไหลหลากระดมดาเคลื่อนงามดังเดือนดาวล้อมจอมราชาธิราชเด่นสุงนาเขียนคาลานลานลางกะนังเทียม ทั้งเทพไทยจอมราชไม่เสียพุทธดีงามงอนนางสลอนเลืองลา นำแต่ล้อเริ่มใหญ่ประมาณเดือนก็หอดเทียถึงวงกฏชีลีมหาราชครบถ้วนย่อมวนยอดกระถาง อวสานบนเจ้าฟ้าบัญชาไว้กองพ้นหนีวังวนนิติตาตั้งแต่พอเพียงนี้ คาถามี69จุดสำเนาไว้นี่ก่อนขอพักผ่อนเพียงเท่านี้ เสียลงแล้ว บ่ว่าลายนั้นดอกน้ำสามทางอยู่